สวัสดีครับ ติ๊กบ่าวน่านเขยชัยภูมิครับ อ่า วันนี้ก็จะมาสอน เบสิกเทคนิค การ จับกำปั้นนะครับ คือต้องต้องต้องเอ่ยก่อนว่าอดีตเคยเป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นกับมวยไทยนะครับ คือแข่งขันระดับ ระดับชาติครับ ก็เคยติดเยาวชนทีมชาติ แล้วก็ ก็ผ่านไปได้แหละ คือ ไม่ได้ใช้ไม่ได้เอามาใช้ในชีวิตประจำวันก็คือก็เลยอยากจะสอนอยากจะมาสอนเด็กๆหรือว่า เพื่อนๆ ใครก็ได้ที่แบบ อยากรู้จักเทคนิค พื้นๆของการ ต่อยมวยอย่างเงี้ยครับก็จะมาสอนนะครับ คือ หลักๆก็คือ จับกำปั้นเนาะ จับกำปั้นที่ถูกต้องก็คือ นี่ครับ ครับเก็บเก็บนิ้วโป้ไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ รวมๆครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือการจับกำปั้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่คือกำปั้นที่ถูกต้องนะครับ นี่ครับ กำปั้น เวลาต่อยแล้วก็บิด บิดหมัดให้เป็นเกลียวนิดนึง เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสอนอีกทีหนึ่งตอน บิดหมัด แต่นี่สอนจับกำปั้นก่อนนะ นี่นะครับเอาใหม่นะครับ ครับเห็นไหม นะครับกำปั้นที่ถูกวิธีต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ จับหมัดที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ ไม่ต้องแน่นมากครับหลวมๆนิดนึงก็ได้ครับ ครับ เวลาต่อยให้เอาตรงนี้โดน สันหมัดเนี่ย ไม่ใช่เอาตรงนี้นะ บางคนต่อยอย่างเงี้ย ทุบ ทุบ ไม่ใช่ครับต้องเอาตรงสันนะครับสันบิดหมัด บิด บิดกระแทกบิดกระแทกนะครับ อย่างนี้นะครับครับครับ ครับ ครับหนึ่งสองครับหนึ่งหนึ่งสอง เห็นไหมครับ บิดหมัด บิดหมัด บิดหมัดเป็นเกลียวครับ บิดหมัดบิดบิด หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับ ลองไปหัดทำดูนะครับ สอนลูกๆก็ได้ครับพาลูกๆทำครับ คนโตก็ทำได้ครับ เรียนรู้ไม่มีวันสายครับโอเคครับ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปชกลมมาให้ดูอีกทีหนึ่งย้อนหลังนะครับ